อ่ะทีนี้เรามาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับผมก่อนเข้าเนื้อหาหลักครับ เจ้าตัวสถานะ electrocute เนี่ยมันคือตัวนี้นะครับนี่ครับ ผมไม่มั่นใจว่าเจ้าตัวถุงมือคิตโกะเนี่ยทำไมมันถึงค้างอยู่ที่ 99% ก่อนที่จะไปเปลี่ยนไปเป็นสถานะ electrocute นะครับทั้งที่อยู่ 99% เนี่ยมันก็ติดสถานะด้วยไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ แต่จำไว้ว่าพอมันครบ 100% เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น electrocute ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะยืนช็อตค้างอยู่ประมาณ 5 วิ แล้วก็ ไอคอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปครับเป็นรูปคล้ายๆขาแล้วก็มีช็อตไฟฟ้าอยู่ตรงขานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ถุงมือคิตโกะใช่ไหมครับ เราจะสามารถทำสถานะช็อคได้ด้วยโดยที่ยังทำตัว electrocute ได้ด้วยจะทำได้ 2 อย่างเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเวลาเราใช้ Support Gem ที่ชื่อว่า electrocute เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อันนี้เนี่ยก็จะเป็น เวอร์ชั่นที่ผมใส่เจ้าตัว Support Gem electrocute เข้ามาในสกิล Spark ครับ ก็จะขึ้นสถานะเหมือนกันแต่เราจะไม่เห็นว่ามัน ทำตุกช็อคได้ ถึงแม้ว่ามันกำลังจะติด electrocute นะตอนนี้ 53% ละ ทีนี้เราทำยังไงต่อครับผมดูนะ เล่นไปครับ ปุ๊บเห็นไหมครับแถบสถานะไม่ขึ้นช็อคเลยแล้วก็เนี่ยครับเป็นแถบสถานะที่บอกว่าติด electrocute แล้วครับ แล้วก็มันก็จะยืนช็อคอยู่ครับผมช็อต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 ประมาณ 5 วิครับ อันนี้คือข้อแตกต่างกันระหว่างตัว Support Gem ที่ชื่อว่า electrocute กับถุงมือคิตโกะ ที่สามารถทำ electrocute ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ข้อดีข้อเสียเนี่ย แตกต่างกันยังไงแล้วเราสามารถเล่นบิวประมาณไหนได้บ้างระหว่าง2ตัวนี้ครับที่ทำ electrocute เหมือนกันแต่การเล่นและการอัพ passive เนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับผม ไปครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันแล้วผมนกช่อง Nokranger ครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Path of Exile 2 ครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าจะเรียกว่าเทคนิคเปล่าวะ ก็อาจจะเทคนิคละมั้งแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับ ก็ ช่วงนี้มีคนมาถามถึงเจ้าตัวสถานะ electrocute ครับ electrocute คืออะไรครับ electrocute ก็คือ สถานะเมื่อมอนเนี่ยโดนเจ้าตัว electrocute ไปเนี่ยมันจะโดนช็อตไฟฟ้าครับและหยุดนิ่งอยู่ประมาณ 5 วิครับ ยังไม่รวม mod ที่ ลด การติดอะไรแบบนี้นะครับ แต่โดย default แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 วิครับ ทีนี้ เจ้าตัวสถานะ electrocute เนี่ยเราสามารถ หาได้จากอะไรบ้าง ก็จะมีถุงมือครับผม คิโตโกะครับ ที่หลายๆคนใช้กัน และพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็เคยใช้มาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้มาเมื่อนานมากแล้วตั้งแต่ตอนวิ่งแอคเลยครับผม แล้วก็นอกจากถุงมือคิโตโกะมีอะไรอีกบ้างครับ ก็จะมี support gem ครับ ที่ชื่อว่า electrocute ครับผม ข้อดีข้อเสียเนี่ยของระหว่างเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะกับ support gem electrocute เนี่ย ต่างกันเล็กน้อยครับ แต่ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นค่อนข้างเยอะ ยังไงครับผมยังไงใช่ปะ เรามาพูดถึงเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะก่อนครับผมเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะเนี่ยเราใส่ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เจ้าตัวสถานะ ทุก damage lightning ที่เราทำได้เนี่ยครับ มันจะ ทำ electrocute เนี่ย ใส่ monster ครับ โดย มันยังทำสถานะช็อคได้ นี่คือข้อดีของมันครับ นี่คือข้อดีของเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยต่างกันยังไงกับ ตัว Support Gem Electrocute ครับ ต่างกันตรงที่เจ้าตัว Support Gem ที่ชื่อว่า electrocute เนี่ย มันไม่สามารถทำสถานะช็อคใส่มอนได้ แต่จะทำ electrocute ให้กับ monster ได้ก็คือไอตัวโดนไฟฟ้าช็อตแล้วก็หยุดประมาณ 5 วินะครับ และเจ้าตัว electrocute เนี่ยที่เป็น support gem ครับ จะใส่ได้แค่1 skill เช่นเราเอาไปใส่ใน Spark skill Spark เราก็สามารถทำ electrocute ได้ แต่จะไม่ติดช็อค แต่เราก็สามารถทำช็อคใน skill อื่นได้ เช่น Orb of Storm อะไรแบบนี้ครับ สามารถทำช็อคใส่ monster ได้เหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัวถุงมือคิโตโกะเนี่ย ข้อดีก็คือทุก Lightning Damage ที่เราทำเนี่ย มันจะติด electrocute หมดเลยครับ แต่ข้อเสียมันก็มีครับ ข้อเสียมีอะไรบ้างครับEnergy Shield น้อยครับ ได้แค่ Stat Dex ไม่ได้ mana โดนลด Cast Speed โดนลดกันธาตุครับ ซึ่งกันธาตุในเกมนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าสำคัญมากๆครับผม มีกันธาตุกับไม่มีกันธาตุเนี่ย โอกาสตายแบบ ต่างกันแบบลิบลับเลยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะเนี่ยก็มีครับ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับผม ทีนี้ เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราอยากจะใช้เจ้าตัว electrocute จริงๆเนี่ย เราสามารถทำยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใส่เจ้าตัวถุงมือคิโตโกะ อย่างแรกที่คุณควรจะทำก็คือ คุณต้องไปทำกันธาตุให้เต็มก่อนครับ ในที่นี้เนี่ยของผมมันไม่เต็มเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ใส่หมวกที่มีกันธาตุครับ ซึ่งหมวกที่มีสปิริตแล้วก็มีกันธาตุและ Energy Shield สูง mana เยอะๆ INT ด้วย มันราคาแพงมาก กับการมีสปิริตมี mana มี INT แต่ไม่มีกันธาตุ Energy Shield สูงสูง ราคาถูกมากครับ ต่างกันฟ้ากับเหวเลยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำกันธาตุในส่วนอื่นเนี่ยที่เยอะมากขึ้น การที่จะมาเล่นเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะได้ครับ แล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาในเรื่องของ cast speed ครับผม ระหว่างผมใส่ เนี่ย ถุงมือของผมใช่ปะมี Energy Shield เนี่ย cast time ผมอยู่ 0.2 ครับ แต่ว่าผมใส่ คิโตโกะ ตัวนี้ครับ cast time ผมเหลือ 0.22 ครับ ก็คือ cast speed หายครับผม แล้วก็กันธาตุหายด้วยครับ นอกจากนี้ damage ก็จะหายด้วยครับผม หายยังไงครับ ดูนะครับ 111 ใส่ปุ๊บ 113 ครับ damage หายไปค่อนข้างเยอะจาก การที่เราเล่นเป็น pure mana ใช่ไหมครับ ทุกๆ ค่า mana ของเราเนี่ย ได้มาจากอะไรบ้าง ได้จาก max mana ได้จาก INT ได้จาก Energy Shield เนี่ย เจ้าตัวถุงมือคิโตโกะเนี่ย ได้ status พวกเนี้ยค่อนข้างน้อยมากๆครับทำให้ damage เราหาย รวมถึง cast speed ที่หายไปด้วย เพราะว่า mana เยอะ cast speed เราก็จะเพิ่มขึ้น regen mana เราก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว ถุงมือคิโตโกะครับผม แต่ถ้าเรายังยืนยันอยากที่จะใส่เจ้าตัวถุงมือคิโตโกะอีก เราก็ยังเล่นแบบเดิมได้ แค่เราต้องแก้กันธาตุใช่ไหมครับ แล้วก็ยังเล่น Cast on Shock ได้เหมือนเดิม ยังเล่น Cast on Shock ได้เหมือนเดิมเลย โดยที่ยังใส่ passive เดิมได้ทำอะไรได้เหมือนเดิม แค่อาจจะต้องไปแก้เรื่องกันธาตุแล้วก็ cast speed นิดหน่อย ก็ประมาณนี้ สำหรับเจ้าตัวถุงมือคิโตโกะครับ ทีนี้ ในกรณีที่เราใส่เซตเดิม แต่ เราเปลี่ยน เจ้าตัว support ให้กับ skill Spark เพราะเราใช้ damage spark เป็นหลักใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย spark เราเนี่ย จะไม่สามารถ ทำช็อคได้ จะไม่สามารถทำช็อคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่น Cast on Shock ได้ครับ เราปิดไปได้เลยครับผม จากการทำ Cast on Shock เวลาเราเก็บค่าช็อคจากตัว spark กันนะปิดไปได้เลย เราไปใส่เป็น Cast on Cri แทนครับ แล้วก็อาจจะใช้ skill เดิมก็ได้ที่เป็น Lightning Conduit แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าเราไปทำช็อคจาก skill อื่นแทนครับ ซึ่ง spark มันรัวกว่าครับ เก็บค่า ช็อคอะไรแบบเนี้ยมันทำได้ดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเล่น skill อื่นครับ เช่น Comet อะไรแบบนี้ครับ ใส่ support ไป ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ support ไป แต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของ mana เข้ามาเกี่ยวครับ เพราะว่าผมไปลองเล่นมาละ Cast on Cri เนี่ยออกแม่งโคตรรัวเลยครับ แล้ว mana แม่งแบบปั๊มรัวๆครับแรงแรงพอๆเกือบจะเทียบเท่า Lightning Conduit เลยครับ แต่ว่า mana แบบโหหมดหลอดตลอดเวลาครับ ตอนไปตีบอสครับผม ทีนี้นอกจากนี้ครับ ถ้าเราทำ ช็อคไม่ได้ จากตัว spark เนี่ย damage เราก็จะหายไปค่อนข้างเยอะจากการใส่ support ที่ชื่อว่า electrocute เข้าไปถูกไหมครับ ทีนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดนึงครับ เนื่องจากเราเปลี่ยนทั้ง support และ Cast on Cri เข้าไปครับผม Cast on Cri ก็ตรงตัวครับผม เมื่อเราติดค่า cri เราก็จะเก็บ Energy ครับ แล้วก็ไล่ skill trigger ที่มันอยู่ในสล็อตครับผม นี่จะเป็นในส่วนของการอัพ passive ผมโชว์ให้คร่าวๆนะ ยังไม่ได้ทำ macro เข้ามาครับ เพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเอามาเล่นเป็นบิวจริงจัง แต่มีคนถามกันเข้ามา ผมก็เลย ลองคิดดูว่ามันจะไปในทิศทางประมาณไหนได้บ้าง ในเมื่อเราทำช็อค ไม่ได้จาก skill spark แต่ยังทำได้จาก skill อื่น ผมก็เลยมองว่างั้นเราก็ไม่เป็นที่ต้องทำช็อคก็ได้ แต่เราไปเล่นสาย cri แทน และใน skill สาย cri เนี่ยเราก็มี passive ที่ได้ skill เพิ่มขึ้นมา จะ trigger ก็ต่อเมื่อเราติด critical ครับ skill ไม่ได้แรงมาก แต่จะช่วยเพิ่ม damage ที่เยอะมากขึ้นครับ นั่นคือ skill Elemental Storm ครับ อัพเข้ามาครับ เราก็จะได้ skill เพิ่มขึ้นมา1 skill ครับผม เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ skill เนี่ย เพิ่ม damage แต่ไม่ติด cri ใส่เข้าไป Lightning Mastery Cold Mastery เพราะว่ามันมี3ธาตุนะครับ skill นี้มี3ธาตุอยู่แล้ว เราใส่พวกนี้ไปมันก็เพิ่ม level damage ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อาจจะใส่เจ้าตัว Elemental Focus เข้ามาด้วย เพราะ skill นี้มันไม่ทำสถานะไอพวกช็อคอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับเราก็ใส่เข้ามาครับ แล้วก็ เนี่ยจะใส่แบบนี้เข้ามาอ่ะ ประมาณนี้ครับผม ทุกครั้งที่เราติด cri เราก็จะติด Elemental Storm เข้ามาด้วยครับ แล้วก็ติด Cast on Critical ด้วยครับผม แล้วก็ skill เนี่ยมี cooldown อยู่นิดนึง ถ้าคุณไม่ได้อยากเอา damage ที่เยอะมาก คุณอาจจะถอด Mastery ออกสักอันนึง แล้วก็ใส่ Ingenuity เข้าไปครับผมนะผมใส่ไปแล้วใน blink ใช่ปะ อ่ะใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ลด cooldown skill ทำให้มัน trigger บ่อยมากยิ่งขึ้นครับผม สำหรับเจ้าตัว Elemental Storm ครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ passive ครับผม ในเมื่อเราทำช็อคไม่ได้ครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง อัพพวก Magnitude Shock เลย แต่จิวเนี่ยผมยังใส่แบบคล้ายๆเดิมอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนมาก แต่ผมก็ไปลองมาละ damage เกือบเทียบเท่ากับบิวที่เล่นอยู่นะปัจจุบัน โดยที่เปลี่ยน passive นิดหน่อย ก็ยังใช้ trigger skill อยู่ครับpassive ที่เกี่ยวกับพวก trigger อยู่ครับ เพื่อเพิ่ม damage ของพวก Cast On กับ Elemental Storm ครับ แล้วก็ ไปอัพ node พวก cri เข้ามาครับ เพื่อที่ ติด cri แล้วก็เก็บ Energy ตัว Cast on cri ง่ายๆครับ แล้วก็ในส่วนของการเจิมสร้อยครับ ถ้าเรามาเล่นสาย cri ใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนเจิมสร้อยใหม่จากตัว Lightning Rod ไปเป็น ตัวนี้ครับผม Enemy you electrocute have increased damage taken ก็คือ node นี้เนี่ย มันบอกว่าถ้า ศัตรูโดน electrocute เนี่ย จะเพิ่ม damage ที่ได้รับอีก 20%ครับ ก็ คล้ายๆกับสถานะช็อคครับ ถ้ามอนติดสถานะช็อค มันก็จะ โดน damage มากขึ้น โดย default เนี่ย เริ่มต้นก็คือ 20%ครับ เราอาจจะมาใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยแทน จากการที่ เราทำช็อคไม่ได้ ถ้าเราใส่ support skill ที่ชื่อว่า electrocute เข้าไปครับ ก็เปลี่ยนวิธีเล่นนิดหน่อย เปลี่ยนวิธีอัพ passive นิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ทีนี้ก่อนที่จะสรุปจบคลิปกันไปครับผม ทำไมเจ้าตัว electrocute อยู่ๆก็เปลี่ยนถึงมีประเด็นกันเข้ามาใช่ไหมครับ เขาบอกว่า เจ้าตัว electrocute เนี่ยช่วยให้สามารถลงดันอะไรแบบนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็ ต้องบอกว่า ง่ายขึ้นจริงไหมก็อาจจะจริง เพราะว่ามันทำ CC ใส่มอนใช่ไหมครับ มอนยืนนิ่ง ให้กับเราตีฟรีๆเนี่ยประมาณ 5 วิเลยครับ ทีนี้ 2 สิ่งที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้าครับ เลือกกันเอาเองเลยครับว่าแบบไหนดีกว่าระหว่างถุงมือคิโตโกะ ที่เราจะได้ Damage ที่ลดลงนิดหน่อย นิดหน่อยเปล่าวะก็อาจจะเยอะหรอมั้ง damage ที่ลดลง mana ที่ลดลง แล้วก็กันธาตุที่ลดลงในกรณีที่ใครทำกันธาตุไม่ตันนะครับ ความถึกที่ลดลงเนี่ยลดลงยังไงครับลดลงเพราะว่าเราเล่น pure mana ใช่ไหมครับ ยิ่ง mana เราน้อยเราก็จะถึกน้อยลงครับผม แต่ทีนี้ เรายังเล่นในสาย passive เดิมได้แทบจะไม่ต้องแก้อะไรเลยครับถ้า คุณเล่นคิโตโกะแล้วมีกันธาตุเต็มไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง cast speed ก็ยังเล่นแบบเดิมที่อัพไปได้เลยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุณเล่น เจ้าตัว Support Gem Electrocute คุณอาจจะต้องไปแก้ passive นิดหน่อย เพราะว่าทำช็อคไม่ได้จากตัว Spark หรือจะอาจจะแบบฝืนเล่นแบบเดิมก็ได้แต่ไปทำช็อคจากการ ใช้ skill อื่นแทนแต่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเว้ยอาจจะต้องเปลี่ยนสายเล่นนิดนึงไปเล่นสาย cri แล้วก็เปลี่ยน passive จากสร้อยอะไรแบบเนี้ย ความยุ่งยากในการเล่นก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับเราเองเลยครับว่าเราจะเลือกแบบไหนครับไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่าหรือแบบไหนแย่กว่าครับ แค่มานำเสนอ ในอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ ใน ปัญหาที่คุณยังติดอยู่ถ้าในกรณีที่คุณยังใช้ถุงมือคิโตโกะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับใครครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ยังไม่กดติดตามเนี่ยรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาก่อนครับผมทุกคนเจอกันครับในคลิปถัดไปครับ ก็ถ้าในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์ไว้กันได้ครับ จะได้รู้ว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนครับแล้วก็แก้ไขในการทำคลิปถัดไป แล้วก็ถัดไปครับผมประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับ กิ้ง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 